เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจัดโครงการวิ่งชมแสงแรกทะเลสวยอ่าวประจวบคีรีขันธ์เมืองสามอ่าว at ประจวบคีรีขันธ์วันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เริ่มต้นและสิ้นสุดที่บริเวณสะพานสลานวิถีวิ่งชมแสงแรกเลียบชายทะเลอ่าวประจวบสนใจ FUNRUN ระยะทางห้ากิโลเมตรค่าสมัครพร้อมเสื้อห้าร้อยบาท MINI MARATHON ระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรค่าสมัครพร้อมเสื้อหกร้อยบาท วี ไอ พี สองพัน บาทรับจำนวนจำกัดเท่านั้นสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ สาม สอง หก ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หก เก้า เจ็ด หรือกองส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ สาม สอง หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม และ ศูนย์ แปด ห้า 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 สี่ หนึ่ง หก หก สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้วิ่งชมแสงแรกทะเลสวยอ่าวประจวบคีรีขันธ์เมืองสามอ่าว at ประจวบคีรีขันธ์